เคครับผมมาวันนี้ไปไหนกันติงชนะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปตามหาเนี่ยครับผมเรามาตามเส้นทางของ จี พี เอส ที่เขาได้บอกไว้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะผม ไม่รู้ว่านี่ Google Map พาเราเข้ามาในจุดไหนนะนะ ดูฮะ พี่น้องครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูกล้องหลังนะว่าเขาพาผมมาจริงๆนะ อ่า นี่ แสงมันสะท้อนว่ะ นี่อ่ะ ถ่ายดิ นี่ไง อ่ะ ไปไปไปเดี๋ยวเราไปตาม จี พี เอส ที่เขาบอกก็ได้นะอ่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 ะ นี่ดูใช่ไหมเห็นไหม
เห็นเห็น
โอ้โห อ่ะลองไปดูดิ ไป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  โอ้โหพี่น้อง พี่น้องครับ เฮียโอ้โห โอ้โห โอ้ ตรงไป อ้าวแล้วมึงรู้ทางแล้วถามกูทำไมใช่ไหมเนี่ย ฮะ โอ้โหพี่น้องครับ โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ย อะไรวะ โอ้โห ดูดิ โอ้โห เราต้องออกถนนไอ้นี่ก่อน โอ้โห โอ้ มีคนเดินอยู่เหรอวะเนี่ย ไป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  รุ่นแบบมึงหาได้ไงวะเนี่ย ฮะ มึงเอาเส้นทางอะไรมาให้กูวะ ฮะ โอ้ ดูดิ ดูดิใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวออกถนนใหญ่แล้ว ดู อ้า มีคนวิ่งเหรอวะเนี่ย้
โอ
เกินไป เกินแมปจ้าอะไรที่ว่างๆเป็นทางก็ ลงให้กูหน่อยก็ได้ ดู ดูฮะ โอ้โหยังอีกไกลโอ้โหแม่พี่น้องไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหมีแม่น้ำมีบ่อตกปลาด้วย ลบให้ผมหน่อยก็ได้นะ Google Map เอ้ยไม่ต้องพามาแบบนี้ก็ได้ ดูฮะ โอ้โหมีให้ชมนกด้วยดู นี่คือ Google Map พาผมมาเส้นทางลัดนะครับ โอ้โหอะไรที่ว่างๆหายดูฮะ โอ้ พี่น้องครับอ้าว ดู เยโด เห็นไหมเห็นไหม โคสภาพ หลังจากเราตะลุยมาอะไรวะเนี่ย โอ้ อ้าว รถห้ามเข้านะฮะอ้าวมีเพื่อนกูด้วย เยโดอ้าวชิบหายแล้วกู โอเค เรารอด โอ้โห พี่น้องครับ ไหน นี่ เราผ่านมาจนได้แล้วนะฮะไม่เห็นว่ะ นี่ บอกให้เลี้ยวซ้าย ดูเส้นทางที่เขาแนะนำผมมาฮะ <laughs> วู้ ย่อไปเลยไป